คิดฮอดบ้านเขียนโดยนิมิตสวรรค์ข้าวอยู่บ้านฐานถินดินนาออนซอนเสียงหมู่แมงหวนห้องหลงไหลลมคาล้มแมงมวน ใจสาบซึ่งแมงเกี่ยวกอมเสียงจักจันห้องวีวอนวอนใจเสียงแมงอีกอมกันสันสางเนื้องนั้นก้องกว่วมดงพงป่าเหมือนเสพห้องดนตรีก้องกอมแคน มวลมูไม้ลำใหญ่สูงสันใบรกหนาห่มเย็นคลายฮอนเป็นดงกว้างเย็นดีปลอดโปรสดซ่นซ้อยอย่มเข่าป่าภัยฐานทินนี่ดวงดอกสดสวย หิวหังบานจิกจานช่วงแยมสีใสเข็มเลียนลอนเว้นวางหอมกินกัวตึงซึ่งสูบดมภาษาโฮม่วมส่างหัวไฮนาสวนออกแค่งงานเบิกบ้านหันหาว สุขห้อยยิ้มพุงสาเสื้อเผาจิตจอดฝันฟังแหน่นเหนียวใจเขียนเมื่อเศ้าสีสิงหาสองพัน